สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ่ายวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ ไบแลนด์ แอบบีย์ นะคะ อากาศตอนนี้ ตอนนี้เลยนะคะ น่าจะอยู่ที่ สิบหกสิบเจ็ด องศาได้ค่ะทุกคน เมื่อเช้ามาหนาวมากค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้อากาศดีค่ะทุกคน มีแดดออกนะคะ เมื่อเช้าหรือว่าคลิปที่แล้วนะคะ พาทุกคนไปชม Ampleforth Abbey นะคะ ซึ่งเป็น Abbey ของยุคใหม่ ยังมีสภาพที่ดีสวยงามสมบูรณ์แบบทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ยังใช้งานโบสถ์อยู่ในทุกวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พาทุกคนมาที่ Abbey พังๆอีกแล้วค่ะ ทุกคนแค่เห็นก็เสียดายค่ะ เสียดายมากเลยอะดิฉันมองเห็นร่องรอยของความศิวิไลของความรุ่งเรืองในยุคนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคนไป ลงมาจากรถแล้วนะคะ อันนี้แสงแดดลงกระทบกับยอดแอบบีย์สวยงามมากค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นโรงแรมนะคะ Free entry อันนี้ไม่เสียเงินค่าเข้าค่ะทุกคน ถ้าหากดิฉันหมุนกล้องเร็วไปต้องขออภัยทุกคน บางครั้งลืมตัว ไปค่ะ ไปข้างใน เอ้า ผิดทาง <laughs> โธ่อืม ข้างบนมันโค้งสวยงามมากนะคะ โอ้ตายละ เสียดาย ลุงก็อ่านประวัติของแอบบี้แห่งนี้นะคะ ไหนขอดูบริเวณบ้างสิ
eleven seventy-seven it started here.
อือหือ ปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ โอ้ย เงาแสงลงกระทบ โดนเป็นเงาพอดีค่ะทุกคน เมื่อกี้วงกลมที่บอกทุกคนนะคะ วงกลมข้างบนเนี้ย มันคือหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาเขียนไว้ว่า เอ่อ เป็นแบบ เป็นแบบให้ยอร์กมินสเตอร์ทำ ทำลักษณะนี้นะคะ ทำวงวงแบบนี้ หมายถึงยอร์กมินสเตอร์ก็ copy copy สไตล์แบบนี้นะคะ ไปสร้าง
One of the bit bigger than most cathedrals.
อืม
One of the biggest churches in the country at the time.
ใหญ่กว่าอาราม ใหญ่มากค่ะทุกคน เป็นแอบบีที่ใหญ่มาก เป็นแอบบีแห่งหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในตอนนู้นนะคะ ดูแค่ฐานเสาอะ คือใหญ่จริงๆ แล้วคิดดูซิ โอ้โห ตรงนี้เหลือแค่ฐานค่ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือตอละ เหลือแค่ฐานแบนๆ ดิฉันจินตนาการว่า ถ้าเจอพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด จะถามพระองค์ว่าโกรธอะไรขนาดนั้น <laughs> โธ่ ทำลายสิ้นเลยอ่ะ เสียดาย
That was open, and then a walkway around the outside that would be would have a roof on it.
อ๋อ
It's called the cloister, where the monks could walk round to exercise.
อ๋อ โอเค เป็นที่ให้พระ ดิฉันพูดบาทหลวงก็แล้วกันเนาะ เป็นที่ให้บาทหลวงได้เดินออกกำลังกายในรอบๆบริเวณนี้นะคะ ทางตรงนี้ เดี๋ยวสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ดิฉันจะพูดอีกแล้วนะคะ พูดอีกแล้ว พูดทุกคลิปเลยที่ไปแอบบี้ พูดให้เพื่อนใหม่ฟังนะคะ ว่าสาเหตุที่มันถูกทำลายล้างแบบนี้เป็นเพราะว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด พระองค์เคยเป็นคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ทีนี้นิกายนี้ในยุคนู้นนะคะ ไม่สามารถหย่าร้างได้ อย่าว่าเลย ในยุคนี้ก็มีปัญหานะคะ <laughs> ตัวดิฉันเองก็หย่าร้างกับอดีตสามีไทยนะคะ แต่ว่ายังมีบางอย่างติดขัดอยู่ ยัง ยังไม่สามารถ ไม่พูดแล้วกัน <laughs> นะคะ พระองค์อยากจะหย่าขาดจากพระราชินีของพระองค์นะคะ เพื่อที่จะไปแต่งงานใหม่ ทีนี้บรรดาพระสันตะปาปาแล้วก็บรรดาพระคาร์ดินัลทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่ยอมนะคะ พอไม่ยอมพระองค์ก็โกรธมากค่ะ ทะเลาะกัน พระองค์ก็สั่งออกคำสั่งนะคะ ให้ทหารมาทำลายโบสถ์ทุกโบสถ์ที่อยู่ในประเทศอังกฤษกว่า แปดร้อย โบสถ์ด้วยกันนะคะ กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย สภาพอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ พระองค์ก็ตั้งนิกายของพระองค์ขึ้นมาก็คือ Church of England แล้วก็ตั้งกฎว่าให้สามารถหย่าร้างได้นะคะ ในที่สุดพระองค์ก็ได้หย่าร้างโดยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแอบบี้หลายๆที่ทั่วประเทศอังกฤษก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ เพราะคำสั่งของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดนะคะ อ่ะ ย่อๆ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนแอบบี้ใน episode ที่แล้ว เป็นแอบบี้รุ่นใหม่นะคะ New Generation ไม่ไม่ใช่ในยุคของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดค่ะ ก็เลยยังมีสภาพที่ดีสมบูรณ์นะคะ ใครอยากดูแอบบีที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไปดูใน episode ที่ผ่านมานะคะทุกคน เมื่อเช้านี้ขมุกขมัวนะคะ เมฆนี้ลอยอยู่ต่ำๆระพื้นที่พื้นดินบนพื้นดินเลยค่ะ ดิฉันก็วิตกกังวลค่ะ เพราะว่าโดน โดนควันเมฆทีไรดิฉันจะแสบคอ เจ็บคอแล้วก็ไอในที่สุดนะคะ ก็จะกรีดกราดวีดวายวิตกกังวล นิดนึงค่ะ ในคลิปที่เราเดินทางมาเมื่อเช้านะคะ อันนี้น่าจะมีการ บูรณะ ทุกคนเห็นร่องรอย ของความยิ่งใหญ่ไหมคะ ร่องรอยของ ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่มากๆของคนในยุคโน้น นี่คือความเชื่อเรื่องของพระเจ้านะคะ โอ้โห เสียดาย พระเจ้าเฮนรี่ที่แปด พระองค์หายโกรธหรือยังเนี่ย พระองค์เห็นสภาพแบบนี้แล้วพระองค์ เสียใจหรือสนุกหรือสะใจ <laughs> อยากถามพระองค์มาก ถ่ายจากด้านข้างนู่นค่ะ รถบ้านของเราจอดอยู่โน่น มาดูวิวฝั่งนี้บ้างนะคะ ดูตัว แอบบี้แล้วดูวิวด้วยค่ะ ขอบคุณแสงแดด ขอบคุณอากาศดี หลังจากที่มืดครึ้มไปสี่วันนะคะ ทุกคน มาสายดอกไม้บ้าง ดอกสีเหลืองๆนี้นะคะ คือดอก buttercup ค่ะ buttercup เขาจะปล่อยให้มัน บานแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ ทุกคนดูดอกหญ้าเล็กๆพวกนี้สิ น่ารักมากค่ะ สีขาวๆค่ะ เมื่อกี้ลุงอธิบายให้ฟังว่าที่เขาคลุมไว้แบบนี้นะคะ มันจะเป็นพื้นกระเบื้องค่ะ ซึ่งถูกทำลายจากฟรอสต์ จากความหนาวเย็นนะคะ เขาก็เลยเอาพลาสติกมาคลุมไว้ค่ะ ไม่ให้ถูกทำลายอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคน มันเป็นแอบบี้ที่ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย ไม่รู้ใครเขียนไว้แต่น่ารักมากค่ะ ลุงทำท่าจะไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน <laughs> สงสารจัง อันนี้จากมุมนี้นะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงค่ะทุกคน ไป ต้องขอบคุณแสงแดด ที่ลงมาให้ ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจ แต่สภาพดิฉันวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเมื่อวานกับวันนี้ดิฉัน เจ็บในท้องมากๆ ในจุดที่เป็นถุงน้ำในตับนั่นแหละค่ะ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะต้องได้มาหาหมอที่อังกฤษอีกหรือเปล่าเนาะ ลุงบอกว่าสี่เหลี่ยมดิฉันชี้ถูกไหม มองไม่เห็นหน้าจอนะคะ ทุกคนมันมืดหมดเพราะว่าเราถ่ายท่ามกลางแสง สี่เหลี่ยมตรงนั้นเป็นครัวนะคะ เป็นสถานที่ ที่ปรุงอาหารค่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้กลิ่นมัน ไปอบอวนอยู่ในตัวแอบบี้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น บ้านพักของพระสงฆ์ พระสงฆ์ที่ยังไม่ได้เป็นบาทหลวงเต็มขั้นนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าระดับของการเป็นพระสงฆ์ในยุคก่อนนี่เขา แบบแบบไหนยังไงบ้างนะคะ เก็บโมเมนต์เก็บบรรยากาศค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดดอย่างนี้แหละเพราะว่าข้างบนเมฆดำ <laughs> speed ตอนนี้เดี๋ยวไปหยุมหัวกันในรถต่อ museum นะคะ แต่ว่า ไม่เปิดค่ะ น่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ ดูแล ดูจากทางโซนนี้ของแอบบี้บ้างนะคะ เมฆบังแสงแดดน่าตีมากเลยก้อนเมฆพวกนี้ ดูสิทุกคนบังซะมืดเลยอ่ะก้อนใหญ่ด้วยเผลอๆจะเป็นฝนนะเนี่ย
That's where the monks would walk up and round the square.
พี่ๆเพื่อนๆคะดิฉันอาจจะไม่ได้บรรยายอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับแอบบี้แห่งนี้นะคะ มันก็คือซากปรักหักพังจากฝีมือการสั่งของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดเหมือนที่เล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ ถ้าจะพาไปดูแต่ละห้องแต่ละห้อง มัน ดิฉันว่ามันไม่ค่อยน่าสนใจอะหรือว่าเป็นเพราะดิฉันอาจจะชินแล้วกับกับการเที่ยวแอบบี้นะคะ ขอแค่ได้มาเห็นก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่แน่ใจว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนสนใจที่อยากจะรู้แบบละเอียดลึกซึ้งไหมคะแบบว่าห้องนี้คือตรงนี้เออตรงนั้นเป็นห้องนู้นทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากดูแบบนั้นไหมคะหรือว่าแค่ได้ชมก็พอแล้ว <laughs> ถ้าหากว่าทุกคนชอบแบบไหนลองติชมหรือว่าให้คำแนะนำมาได้นะคะทุกคน เอ่อบางบางที่ ถ้ามันจะต้องอธิบายหรือให้ความรู้อ่ะดิฉันก็จะอธิบายแล้วก็ present ไปให้ทุกคนได้รู้นะคะ แต่บางที่มันก็ ดิฉันคิดว่าเพียงแค่เราได้มาเห็นร่องรอยอ่ะของอารยธรรมอ่ะมันดิฉันคิดว่ามันก็ฉ่ำใจพอแล้วล่ะ <laughs> คิดเองเออเอง <laughs> ลุงอยู่ไหนตอนนี้อ๋อลุงอยู่โน่นนะคะ ลุงเอียนของเราหายตัวแล้วค่ะทุกคน หายไปไหนเดี๋ยวดูสิ ลุงเอียนหายไป เข้ามุมไหนเราไม่รู้ค่ะอ๋ออยู่นู่น ไปยืนถ่ายกันแล้วกันอยู่นี่แหละ โอ๊ย ไปเถอะ
Side the monks would live with the abbot in the corner.
อือฮึ อืม
Okay.
อันนี้ลุงบอกว่ามุม นี้
The first side we walk down towards the abbot's house.
เป็นมุมที่คณะ brother นะคะ brother ที่ ทำงานคนที่มาฝึกหัดอะ
This this, this long side.
อาศัยอยู่โซนนี้นะคะส่วนโซนข้างหลังจะเป็นโซนที่พระสงฆ์อยู่ แล้วก็ตัว abbey ก็จะอยู่ข้างหลัง What is this zone then?
Sorry?
What is this zone?
This is the end of the church.
อ๋อ
This is the end of the church with the round with the rose window.
อืม
So that would have been your. It went from here right to the other end.
อ่าใช่ อันนี้เป็นตัวโบสถ์นะคะ ใหญ่มาก ทุกคน อันนี้คือรังของโมสนะคะ เป็น
Big moles.
เป็นหนูชนิดหนึ่งที่ที่จมูกยาวๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ บ้านเราเรียกหนูผีใช่ไหมคะ แต่ว่าที่นี่เรียกโมสเนี่ยค่ะ น้องก็จะขุดรูอยู่แบบเนี้ย เยอะ
If you stand very still in an evening and watch them without moving, you'll sometimes see one come up to the surface.
ลุงบอกว่าถ้าให้อยู่นิ่งๆ แอบอยู่นิ่งๆ เงียบๆ ช่วงกลางคืนนะคะ จะได้เห็นน้องน้องตัวโมสออกมานะคะ ตรงเนี้ย ทุกคนที่มาเที่ยวที่ประเทศนอกโซน โซนไหนก็ช่างเขาน่าจะมีอะนะคะ ทุกคนที่โซนเมืองหนาวอะนะเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นแบบเนี้ยอยู่ทั่วไปค่ะ
Covered up.
อันนี้นะคะเป็นกระเบื้องโบราณที่ที่เขาเอาพลาสติกคลุมไว้นะคะ ที่เราพูดถึงในคลิปอะนะ โอเค Thank you.
Tea.
Yeah.
It's okay. And your plum and hyssop.
Thank you.
Lovely.
Here you are, guys.
Thank you very much.
Enjoy. Thank you.
สวยจนไม่กล้ากิน
Mm. This is a bit sharp for you, probably.
จริงเหรอ เดี๋ยวดูสิ
This one. Yeah.
ขอ try หน่อย ของตัวเองไม่กิน ไปกินของลุง
That's, that's plum, plum and hyssop.
มีแอลกอฮอล์ไหม โซดาค่ะ โซดามะนาว and something
Hmm?
โซดา
Plum,
plum
plum and hyssop.
hyssop อะไรอ่ะ
Hyssop, hyssop is a herb.
อ๋อ
Okay.
นี่มีใบอันนี้ด้วย
Yeah. That's your hyssop.
Hyssop.
Hyssop leaf.
Hyssop leaf.
I think so, anyway. I can't remember what hyssop is. It's a type of herb, though.
ย้อนแสงไหมคะเนี่ยทุกคน โทรศัพท์ดิฉันมืดมาก
Yeah.
แล้วก็มีดอกลาเวนเดอร์ อุ้ยน้ำหยดลาเวนเดอร์ค่ะ อันนี้ลาเวนเดอร์หรือโรสแมรี่เดเลย
It's lavender.
ลาเวนเดอร์
Yeah, it's not rosemary. It can taste a bit similar to rosemary.
ใบลาเวนเดอร์ มันทำให้ดิฉันมีไอเดียนะคะเนี่ย เพราะว่าเราจะไปจัดการกับคาเฟ่ของเราหลังจากที่กลับไป ลุง
Mm. มีตังค์ทำได้
มีตังค์ทำได้ <laughs> ลุงหมายถึงว่าถ้ามีตังค์ทำได้แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์
<laughs> Yeah. ไม่มีตังค์ไม่ทำ
คาเฟ่ของเราที่พูดถึงเป็นร้านที่เป็นบูธนะคะ เป็นบูธเล็กๆที่เราสั่งมาแล้วก็ขายน้ำปั่นขายกาแฟ <laughs> นั่นคือคาเฟ่ของเราค่ะ <laughs> คาเฟ่ที่บ้านนอกอะค่ะทุกคน คือกำลังซื้อก็น้อยมาก แต่กำลังใจในการที่อยากจะขายเยอะมาก แล้วก็ดิฉันก็ทำร้านส้มตำนะคะ แต่ว่า เออเจ็บท้องค่ะ ช่วงก่อนที่สร้างร้านเนี่ยมันมันไม่ได้เจ็บหนักแบบนี้นะคะ แต่พอเราเอ่อร้านส้มตำเสร็จขายไปประมาณสามเดือน ทุกคนโอ้โหเจ็บท้องมาก เจ็บท้อง ตรงตรงซิสถุงน้ำซิสนะคะ มันเจ็บท้อง ก็ไปอัลตราซาวด์สองสามครั้งก็ไม่เห็นอะไรนะคะ เจาะเลือดไปดูตับดูไตดูไส้ ดูมดลูกดู อ่าถุงน้ำดีดูทุกอย่าง ไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนดูเบาหวานก็ดู คือมีทางเดียวที่ที่กลับไปแล้วจะจัดการคือต้องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ ไปเข้าอุโมงค์อร่อย
Okay.
โอ้ยจะคายจะคายน้ำมาใส่แก้วฉันน่ะ ทุกคนคายน้ำในหลอดมาใส่แก้วดิฉัน
Sorry. It's all right.
มานี่สิ
Doesn't matter. It was only water that fell back.
ไม่ใส่ ทำไมไม่ดูดกินให้หมด เออ
As soon as you take the straw out of your mouth, whatever's in the straw runs back. Might, might taste it.
เดี๋ยวนะ straw มันทำด้วยอะไรอ่ะ
Paper straw.
ฮะ
Paper straw.
Paper
Oh no, it's a, it's actually a barley straw.
หรอ
Hmm.
ทุกคนมันเป็นต้นบาลี่อะค่ะ เป็นต้นบาลี่ลุงบอก เป็นหลอดต้นบาลี่อุ้ยไอเดีย
Yeah, well, plastic
ดิฉันมีไอเดีย
plastic straws are illegal now.
อืม
Not allowed to use plastic straws anymore in the U K.
อือ
Have to be paper or natural.
อืมลุงบอกว่าพลาสหลอดพลาสติกไม่ถูกแบนแล้วนะคะเขาไม่ให้ใช้แล้วนะเขาให้ใช้หลอดที่เป็นกระดาษหรือว่าหลอดที่มาจากธรรมชาติ โอ้ good idea มาก
Why do you think straws are called straws? Because they were made originally from straw.
Original
<laughs>
น้ำนี่อร่อยจัง น้ำอะไรทุก
Hmm?
น้ำอะไร
Apple and lavender.
Apple and Lavender
So it's apple flavoured with a little bit of lavender.
อืมที่แน่ๆมันมีโซดา อร่อย ดี ดี
It is actually, it's quite different, isn't it?
อืมไม่ค่อยมีผับที่เขาจะ service พวกเครื่องดื่มเย็นนะคะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็อยากจะดื่มชาร้อนอะไรพวกนี้ แต่ว่าเราดื่มชาร้อนเยอะมากแล้วค่ะวันนี้ดิฉันชาแก่มากคาเฟอีนจัดมาก <coughs> เสียงม้าร้องอยู่แถวไหนฮะต้องขอบคุณแดดอะขอบคุณแดดที่รักมันกลิ่น smell mouse pee อะใช่ไหมใช่ไหมกลิ่นมันเหมือนเหมือนเยี่ยวหนูอะทุกคน
Something stuck up your nose again.
ไม่อะ
There's no mice on these tables. Hmm?
ฮะ
No mice on these tables.
ฉันอยากลองทำน้ำอันนี้ทุกคน เดี๋ยวอยากลองทำน้ำอันนี้
As well.
กินน้ำจะหมดแล้วค่ะทุกคน อยู่กระถางดอกไม้อยู่บนโต๊ะ <laughs> น่ารักมาก
No cows.
เสียงวัว เสียงวัวใช่ไหมอืมเป็นเสียงวัว น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า ได้เวลาที่เราควรจะกลับได้แล้วนะคะ ทุกคนเห็นข้างหลังไหม ส่วนหนึ่งเป็นเอ่อมีความเป็นแอบบี้อยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นพื้นที่เอ่อส่วนบุคคลไปแล้ว <laughs> เย็นย่ำค่ำลงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เหลือรถหนึ่งคันที่เขากำลังจะขับออกไปนะคะ แล้วก็เหลือรถบ้านของเราอีกหนึ่งคัน <laughs> และเขาก็ออกไป เหลือเราคนเดียวเจ้าเดียวค่ะ ไปค่ะลุงขึ้นรถกลับบ้านเราอื้อหือทุกคนดูวิว
Hmm?
ดูวิวนะคะ ดูวิวนะคะอื้อหือรัดรัดดูวิวนะคะ ดูวิวนะคะ การเที่ยวแอบบี้ไบแลนด์ของเราก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ การเที่ยวแอบบี้ไบแลนด์การเที่ยวอัพ